Occupation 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 ครูออสเองค่ะครูออสเองค่ะ What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher. Where do you work? Where do you work? I work at school. I work at school. What can you do? What can you do? I can teach boy. I can teach girl. สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ทักทายเด็กๆที่น่ารักของคุณครูออสทุกๆคนเลยนะคะ ต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะ กลับมาพบมาเจอกับครูออสคนสวยและก็ผู้ช่วยคนเก่งพี่หนอนแก้วนะคะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ
หน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าอาชีพในฝันนะคะ เดินทางมาถึงวันที่ 3 แล้วนะคะ สาระการเรียนรู้วันนี้ก็คือ สถานที่ปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพนั่นเองค่ะ พี่หนอนแก้วพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมมากเลยล่ะค่ะ
ดีมากค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามพี่หนอนแก้วไปดูสถานที่ปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพกันได้เลยค่ะ
เร็วเข้าค่ะเด็กๆ ตามพี่หนอนแก้วมากันเร็ว สถานที่ทำงานแห่งแรกนะคะ เด็กๆดูภาพสิคะ เป็นสถานที่ทำงานของคุณครูนั่นเองค่ะ เพราะนั่นก็คือโรงเรียนใช่ไหมคะ สถานที่ทำงานแห่งที่สองเป็นของตำรวจค่ะ เราเรียกว่าสถานีตำรวจนะคะ ต่อไปก็เป็นสถานที่ทำงานของเหล่าทหารนั่นเองค่ะ เราเรียกว่าค่ายทหารหรือว่ากองบัญชาการก็ได้นะคะ ต่อไปก็เป็นสถานที่ทำงานของคุณหมอและคุณพยาบาล เราเรียกว่าโรงพยาบาลนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ทุ่งนาค่ะท้องนาทั้งหลายนะคะ เป็นสถานที่ทำงานของชาวนาค่ะ และสุดท้ายก็คือ ตลาดสดนั่นเองค่ะ ตลาดก็เป็นสถานที่ทำงานของพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายค่ะเด็กๆ
กลับกันมาแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเด็กๆคะได้เห็นสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพกันไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูอยู่ที่ไหนนะ
โรงเรียนค่ะ
ถูกต้อง คุณหมอคุณพยาบาลอยู่ที่ไหนนะคะ
โรงพยาบาลจ้า
เยี่ยมนะคะ คุณตำรวจคุณทหาร ชาวไร่ชาวนานะคะ เขาก็มีสถานที่ที่ปฏิบัติงานของเขานั่นเองนะคะ โตขึ้นมาเด็กๆของครูออสอยากจะเป็นอะไรกันบ้างเอ่ย ถ้าเด็กๆอยากจะเป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นคุณครู เป็นคุณหมอ คุณพยาบาล หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งสำคัญเลยที่เด็กๆจะต้องปฏิบัติก็คืออะไรคะ อะไรคะพี่หนอนแก้วคะ
ต้องตั้งใจเรียนค่ะครูออส
ถูกต้องค่ะ เด็กๆของครูออสจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ เป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ พักผ่อนเยอะๆ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ สมองของเด็กๆก็จะมีการพัฒนานะคะ จะฉลาดนั่นเอง ร่างกายก็จะเจริญเติบโตนะคะ สามารถเรียนรู้ได้ดีนะคะ แล้วโตขึ้นมาเด็กๆก็จะสามารถ เป็นหรือประกอบอาชีพที่เด็กๆอยากจะเป็นได้นั่นเองค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะครูออสและพี่หนอนแก้วเนี่ยจะพาเด็กๆไปรู้จักกับอุปกรณ์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพนะคะ แต่วันนี้ครูออสและพี่หนอนแก้วนะคะ ก็ต้องอำลาเด็กๆไปแล้วนะคะ เราจะกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้พี่หนอนแก้วค่ะ ลาเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ